เศรษฐกิจพอเพียงเคียงคู่โลก ช่วยผ่อนโศก สิ้นหายคลายปัญหา รู้พอเพียงเพียงพอต่อชีวา รู้คุณค่าของชีวิตคิดทำดี ขอกราบนมัสการนาพระเถรานุเถระที่เคารพนับถือทุกรูป ขอเจริญในธรรมจงมีแก่บรรดาญาติโยม สาธุชนทั้งหลาย ที่กำลังติดตามรายการธรรมะรับอรุณ ในทางช่องธรรมเป็นทีม ของทีมงาน คณะสงฆ์เครือข่ายพระสงฆ์นักพัฒนาภาคเหนือก็ดี หรือว่าเครือข่ายของพระสอนศีลธรรมวัดประชารัฐก็ดี ที่ท่านทั้งหลายได้ติดตามรับชมรับฟัง ทางช่องทางนี้เป็นประจำในช่วงเวลาเช้าเช้าอากาศเย็นๆ อากาศสบายสบาย บางท้องที่บางท้องถิ่น บางพื้นที่ก็เริ่มอากาศที่จะหนาวแล้วนะบางพื้นที่ก็ยังอากาศพอพอไหวอยู่นะก็คืออ่ามีการเปลี่ยนแปลงอยู่อากาศช่วงนี้นะก็ยังถามว่าหนาวก็ยังไม่หนาว แต่ก็อากาศเย็น แต่ว่าเราก็ต้องเตรียมความพร้อมไว้นะเรื่องของสุขภาพก็มีความสำคัญต่อเรา อากาศหนาวอากาศร้อนอากาศเย็นหรือฝนจะตกเราก็ต้องเตรียมความพร้อม ถ้าร่างกายเราพร้อมเนี่ยเราก็จะทำอะไรได้หลายๆอย่าง โดยเฉพาะในการที่จะได้ติดตามกิจกรรมงานของพระสงฆ์ที่ได้ทำเป็นการออกมาเล่ามาบอกมากล่าวมาเผยแผ่ให้กับญาติโยมทั้งหลายเนี่ยได้ติดตามทางช่องทางนี้ก็ดี หรือว่าช่องทางอื่นก็ดีนะเราเองในฐานะที่เป็นชาวพุทธนะได้ติดตามนะได้รับฟังธรรมะนะได้ฟังข้อคิดติดตามงานคณะสงฆ์นะแม้กระทั่งได้อุปถัมภ์อุปถากพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าเนี่ยก็ถือว่าเราได้สร้างบุญร่วมกัน เราเป็นผู้มีบุญนะที่ได้ทำสิ่งเหล่านี้ หาโอกาสได้ยากมาก เพราะว่าเราได้สนับสนุนกิจกรรมงานของคณะสงฆ์ตลอดจนถึงได้นำหลักธรรมได้มาเผยแผ่ให้กับญาติโยมทั้งหลายเนี่ยได้ติดตามได้รับชมได้รับฟังกัน ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีของเราในฐานะที่ชาวพุทธ ช่องทางในการรับชมรับฟังนั้น แต่ละที่แต่ละแห่งนั้นก็ได้นำ ได้ นำหลักธรรมคำสอน ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ได้มาเผยแผ่ได้มาพูดมาบรรยาย บางท่านก็อาจจะบอกว่ามาเทศก็ได้นะแล้วแต่ว่าเราจะนำไป ประพฤติปฏิบัติอย่างไรก็เป็นสาระความรู้ จากพระพุทธศาสนาของเรา บางทีก็อาจจะเป็นธรรมสั้นธรรมยาวธรรมลึก ธรรมไม่ลึกยากง่าย นะก็แล้วแต่คณะสงฆ์ที่ ได้ดำเนินการบางทีอาจจะเป็นเรื่องของประเพณีวัฒนธรรมเป็นเรื่องใกล้ตัวนะแม้แต่เรื่องของสถานการณ์ต่างๆเนี่ยที่มันเกิดขึ้น ใน เมืองไทยของเราเนี่ยเราก็ต้องติดตาม ในช่วงนี้เนี่ยทางเหนือของเราเนี่ยอาจจะมีอากาศหนาวเย็น นะเป็นบางพื้นที่ แต่ในส่วนของภาคใต้นี่ก็รู้สึกว่าจะมีพายุฝนต่างๆเนี่ยน้ำท่วมเกิดอุทกภัยกันหลายพื้นที่ เราก็ต้องส่งกำลังใจนะให้ซึ่งกันและกัน นะไม่ว่าจะเป็นคณะสงฆ์หรือศรัทธาญาติโยม หน่วยงานองค์กรต่างๆนะรวมถึงคณะรัฐบาลก็ดี นะก็จะต้องมีความ นะเอาใจใส่ดูแลให้กำลังใจนะซึ่งกันและกัน คนเราถ้าประสบความทุกข์ยากลำบากแล้วเนี่ย นะกำลังใจนี่เป็นสิ่งที่สำคัญ ไม่ว่าตั้งแต่ที่เกิดทางภาคเหนือก็ดีทางอีสานก็ดี นะภาคกลางก็ดีภาคใต้ก็ดีแต่ละภาคเนี่ย นะเราในฐานะที่เป็นคนไทยด้วยกัน นะคนไทยเราเป็นใจเป็นหนึ่งอยู่แล้ว ทั้งคณะสงฆ์ นะทั้ง ญาติโยมทั้งหลาย และในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เรา ได้เห็น เป็นประจำหรือชัดเจนประจำเนี่ยก็คือ สถาบันพระมหากษัตริย์ พระองค์ท่านก็ไม่ได้นิ่งดูดาย ตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษมาแล้ว นะท่านก็ได้มีความ เมตตามหากรุณาธิคุณได้มีการ นะพระราชทานช่วยเหลือต่างๆเยอะแยะมากมาย นะวันนี้เนี่ย ก็จะได้นำหยิบยก นะเรื่องของ นะการที่เราจะนำ หลักธรรม นำมาใช้ เฉพาะวันที่ห้าธันวาที่ผ่านมานั้น ก็เป็นวันสำคัญของชาติ เป็นวันชาติไทยด้วย และก็เป็นวันสำคัญที่เราทั้งหลายเนี่ยได้น้อมรำลึก ถึงพระมหากรุณาธิคุณของ สมเด็จพ่อของแผ่นดิน ก็คือในหลวงรัชกาลที่เก้า พระสงฆ์นิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า ก็ได้ร่วมจิตร่วมใจ ร่วมพลัง รวมใจ มีความจงรักภักดีต่อพระองค์ท่าน เพื่อน้อมรำลึก นึกถึง นะพระองค์ท่านที่ได้มี นะพระมหากรุณาธิคุณอย่างล้นพ้นอันหาที่สุดไม่ได้ ก็ได้จัดกิจกรรมเยอะแยะมากมาย นะโดยเฉพาะเรื่องของทางคณะสงฆ์ก็ดี นะมีการทำบุญตักบาตร นะรวมถึงการทำวัดสวดมนต์เจริญสมาธิภาวนา นะรวมถึงหน่วยงานต่างๆหน่วยงานข้าราชการก็ดีหน่วยงานเอกชนสถาบันต่างๆก็ได้จัดกิจกรรม อันเป็นพระราชกุศลเหล่านี้เนี่ยเพื่อน้อมรำลึกถึงพระองค์ท่าน อันนี้แหละญาติโยมทั้งหลายเป็นสิ่งที่คนไทยเราทุกคนยึดเหนี่ยวมาอยู่ในจิตในใจของเราอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าเหตุการณ์หรือว่าสถานการณ์ มันจะเกิดขึ้นมันจะเปลี่ยนแปลงยังไงเนี่ย นะเราก็ยังนึกถึง สถาบันที่เราให้ความจงรักภักดี ถึงแม้ว่า พ่อหลวงหรือว่าสมเด็จพ่อของแผ่นดินนั้นได้จากโลกนี้ไปแล้ว พระองค์นั้นก็ยังอยู่ในจิตในใจสถิตสถานอยู่ในจิตในใจของคนไทยเราทุกหมู่เหล่า ไม่ว่าจะเป็นคณะสงฆ์ก็ดี นะที่พระองค์ก็ทรงเป็นศาสนูปถัมภก สืบต่อๆกันมา ที่พระมหากษัตริย์ทุกๆพระองค์นั้นได้ปฏิบัติ หน้าที่ ได้ดูแลได้คุ้มครอง ศาสนาทุกศาสนาโดยเฉพาะพระพุทธศาสนาของเรานี่ก็ถือว่าเป็นศาสนาที่มีผู้ที่นับถือมากที่สุดในประเทศไทย พระองค์ก็ไม่ทิ้งไม่ว่าจะเป็นราษฎร หรือว่าเป็นพระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่านะถ้ามีเหตุการณ์ อะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะพระองค์ก็ไม่ทิ้ง วันนี้เนี่ย ก็จะได้นำ หลักธรรม นะที่ พระมหากษัตริย์นะ ทรงเป็นยึดถือเป็นจริยวัตร นะที่ประพฤติปฏิบัติมาตั้งแต่สมัย นะพุทธกาลตั้งแต่พระมหากษัตริย์องค์ก่อนๆแล้วที่มันเกิดขึ้นมา ในประวัติเนี่ย ก็เกิดจากพระเจ้าอโศกมหาราชนะทรงเป็น กษัตริย์ที่ มีความเก่งมีความมีพระปรีชาสามารถ ในการต่อสู้รบต่างๆมากมายพระองค์ก็ทำไปแล้วก็มาคิดว่าเอ๊ะเราก็ ไปสู้รบ เยอะแยะมากมาย นึกถึงว่าเวลาไปทีละครั้งเนี่ยก็ได้ทำหันชีวิต ได้ฆ่าผู้คนไปเยอะแยะมากมาย นะพระองค์ก็ได้นำหันมา ยึดหลักทางพระพุทธศาสนาจนถึงปัจจุบันนี้ชื่อว่าทศพิธราชธรรม หรือว่าราชธรรมสิบ หรือว่าจริยวัตรสิบประการ ที่พระมหากษัตริย์หรือว่าพระเจ้าแผ่นดินหรือว่าผู้นำในสมัยนั้นเนี่ย ได้ทรงประพฤติปฏิบัติซึ่งเป็นหลักธรรมประจำพระองค์ที่ได้ยึดถือ ยึดปฏิบัติมาจนถึงปัจจุบันนี้ ถามว่าคุณธรรมหรือว่าหลักธรรมที่ประจำ ของพระมหากษัตริย์เหล่านี้เนี่ย เป็นธรรมะที่ พระองค์ได้ ประพฤติปฏิบัติ มาเป็นแบบกิจวัตรหรือว่าจริยวัตรที่ต้องปฏิบัติแล้วเนี่ยนะก็ต้องนำมาใช้แต่ละยุคแต่ละสมัยก็มีความแตกต่างกันไป ใน พระไตรปิฎกได้กล่าวถึง นะเรื่องของทศพิธราชธรรมนะที่ปรากฏอยู่ในมหาสัง มหาหังสสาดก นะ ชาดกเหล่านี้เนี่ย ก็ได้กล่าวถึงเรื่องของทศพิธราชธรรมไว้ นะ ในข้อที่หนึ่งนะก็คือการให้ทาน ทานังหรือทานการให้ พระมหากษัตริย์ทุกพระองค์นั้นดังที่กล่าวมาแล้วว่า ถ้าบ้านเมืองมีเหตุการณ์อุทกภัยวาตภัยเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนี้ ท่านก็ย่อมให้ นะให้ทั้ง ธรรมะให้ทั้งความรู้ให้การศึกษา ตลอดจนถึงให้โอกาสพัฒนาต่างๆ ให้ประชาชนคนไทยเหล่านั้น ได้อยู่ดีกินดีรวมถึงการให้ทานต่างๆ แก่ผู้ที่ ลำบากยากไร้ต่างๆเนี่ย พระองค์ก็ไม่ได้ทิ้ง ที่ทำอย่างไรให้ประชาชนชาวไทยของเราของพระองค์นั้น ได้มีความสุข ประการที่สองก็คือเรื่องของศีล ศีลเนี่ย เป็น สิ่งที่ พื้นฐาน ไม่ใช่ว่าพระมหากษัตริย์อย่างเดียว พระสงฆ์นิกรชาวไทยคนไทยเราทุกหมู่เหล่าไม่ว่าจะเป็น ทุกศาสนาทุกศาสนิกก็ได้ปฏิบัติตามศีลตามข้อบัญญัติของแต่ละศาสนา รวมไปถึง การประพฤติปฏิบัติตามหลักกฎหมายบ้านเมืองกฎกติกาที่เราทำขึ้นมานะที่เราเรียกว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยนะเราก็ต้องปฏิบัติแม้แต่พระมหากษัตริย์เองท่านก็มีแบบแผนที่ยึด ยึดหลัก เป็นแบบอย่างเป็น แนวทาง นะที่ นะคนไทยเราเนี่ยควรจะประพฤติปฏิบัติ กฎหมายบ้านเมืองกับเรื่องของศีลธรรมเนี่ยมันก็เป็นคู่กันอยู่แล้ว นะเรื่องศีลเนี่ยก็คือการรักษากายรักษาวาจาของเราให้เป็นปกติ แต่ว่า พระมหากษัตริย์นั้นนะได้ประพฤติปฏิบัติยิ่งกว่านั้นอีก นะยิ่งกว่าศีลห้าไปอีกนะเพราะว่าเป็นแนวทางที่พระองค์ได้ประพฤติปฏิบัติเป็นแบบอย่างให้แก่พระสงฆ์นิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่าอยู่แล้ว และประการต่อไปนั้นก็คือเรื่องของ ปริจาคะหรือว่าการบริจาคการให้สิ่งของต่างๆการช่วยเหลืออย่างที่ได้กล่าวมาแล้วว่า พระ สงฆ์นิกรชาวไทยเหล่านั้น นะได้เกิดความเดือดร้อน นะน้ำท่วมก็ดีเกิดอะไรอัคคีภัยอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นในเมืองไทยเหล่านั้น แม้แต่เจ็บไข้ได้ป่วย นะพระมหากษัตริย์เนี่ยพระองค์ก็มี ความเมตตาอนุเคราะห์ได้การพระราชทานช่วยเหลือ ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นสิ่งของเงินทอง ก็เยอะแยะมากมาย ญาติโยมทั้งหลายก็เห็นอยู่ นะว่า พระมหากษัตริย์สถาบันที่เราแสดงถึงความจงรักภักดีนั้น มีต่อพระสงฆ์นิกรชาวไทยที่ทุกข์ยากลำบาก ก็เยอะแยะมากมายอย่างที่กล่าวมาแล้ว ประการที่ ต่อไปก็คือเรื่องของความซื่อตรง ความซื่อตรงนั้นก็คือการปฏิบัติหน้าที่ อย่างซื่อสัตย์ไม่ทุจริต ต่อหน้าที่ของตนเองไม่ประพฤติปฏิบัติ ที่ จะเป็น อันตรายหรือว่าเป็น สิ่งที่ทำให้เกิดความเสียหายก็คือมีความซื่อตรงต่อหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ อย่าง ตรงไปตรงมาแล้วก็เป็นประโยชน์ นะแก่ พระสงฆ์นิกรชาวไทย ทุกหมู่เหล่า ต่อไปเรื่องของความ อ่อนโยน ความอ่อนโยนนั้นก็มีอัธยาศัยที่อ่อนโยน เป็นกันเอง ยิ่งยุคนี้สมัยนี้ญาติโยมทั้งหลายก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นยุคสังคมโซเชียล นะไม่ว่าจะเป็น ใครก็แล้วแต่ นะก็ต้อง ถือโซเชียลถือนะ เขาเรียกว่าสื่อสารออนไลน์เนี่ย ที่มันมีความรวดเร็วว่องไว ดังนั้น การปฏิบัติด้วยความอ่อนโยนก็หมายความว่าไม่ถือตัวไม่เย่อหยิ่ง นะมีความเป็นกันเอง นะกับพระสงฆ์นิกรชาวไทยเนี่ย ญาติโยมทั้งหลายก็คิดว่าคงจะเห็นทางสื่อทางออนไลน์ต่างๆว่ายุคสมัยปัจจุบันนี้ นะพระมหากษัตริย์ หรือว่าพระบรมสานุวงศ์ทุกพระองค์นั้นนะก็มีความเป็นกันเองมีความใกล้ชิด กับพระสงฆ์นิกรชาวไทย นะเป็นอย่างมาก แล้วก็ความเพียร ความเพียรก็หมายถึงว่าความพยายามนะในการทำอย่างไร นะให้ พระสงฆ์นิกรชาวไทยนั้น นะได้มีความสุข นะเพื่อส่วนรวม โดยเฉพาะเรื่องของ โครงการต่างๆที่พระองค์ได้มีพระราชดำริ โดยเฉพาะเรื่องของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง พระองค์ก็เห็นว่าเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนั้น เป็น หลักอันหนึ่งที่ทำให้ ประชาชนคนไทยเรานั้นลืมตาอ้าปากและอยู่ได้ อย่างยั่งยืน พระองค์ก็ได้ไปคิดค้นในทฤษฎีของ เกษตร ทฤษฎีใหม่หรือว่าหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงให้ประชาชนคนไทยเราได้มาประพฤติปฏิบัติ ไม่ใช่เฉพาะเมืองไทยเราเท่านั้น ต่างประเทศ หรือว่าประเทศอื่นๆที่สนใจเนี่ยเขาก็นำหลักเหล่านี้เนี่ย ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในประเทศของเขาเหมือนกัน โดยเฉพาะเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงที่ประเทศไทยเรานั้น ตอนที่มีเหตุการณ์ โรคโควิดเข้ามาเนี่ย เราทุกคนคนไทยเราทุกคนนึกถึงพ่อหลวงของแผ่นดิน นึกถึงหลักเศรษฐกิจพอเพียง ที่เราจะต้องอยู่กับโรคโควิดให้ได้ก็คือการพึ่งตัวเอง อยู่กับตัวเองไปไหนไม่ได้นี่เราจะต้องทำอย่างไร เราก็ต้องเอาหลักเหล่านี้เนี่ยมาดำเนินใช้ ในชีวิตประจำวันของเรา ให้อยู่ได้ ไม่ว่าจะเป็นการปลูกผักปลูกไม้ปลูกผักสวนครัว นะให้มันอยู่ได้ นะโดยที่ไปไหนไม่ได้ไปตลาดไม่ได้ไปไหนก็ไม่ได้อยู่กับบ้านก็จำเป็นต้องทำอย่างนี้นี่แหละเรามานึกถึง พ่อหลวงของแผ่นดินของเราเนี่ย นะก็เพราะว่า พระองค์นั้นมีความพยายามที่จะคิดค้น นะที่จะ นำหลักต่างๆเนี่ยให้ประชาชนคนไทยเราเนี่ย ได้ประพฤติปฏิบัติได้อย่างยั่งยืน แล้วก็มีความมั่นคงด้วย ถ้าเราประพฤติปฏิบัติตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนี้ เราจะอยู่ได้ แบบ พอดี ตามหลัก นะทฤษฎีนั่นเลย อันนี้ญาติโยมทั้งหลายเนี่ยก็คงจะได้ผจญเผชิญมาแล้วนะได้ได้ปฏิบัติตามหลัก ของพระองค์ท่านมาแล้ว จนถึง นะในหลวงรัชกาลที่สิบ นะพระองค์ก็นำมาต่อยอดรักษา สืบสาน นะสิ่งเหล่านี้เพราะมันเป็นเกิด มันเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ ต่อประชาชนทุกคน นะที่เราสามารถนำมาประพฤติปฏิบัติหรือว่ามาปรับประยุกต์ได้ ในแต่ละพื้นที่แต่ว่าบริบทที่มันมีความแตกต่างกัน อันนี้แหละญาติโยมทั้งหลายว่า ในหลวงหรือว่าพ่อหลวงของเราเนี่ย ได้มีความเพียรพยายามที่จะคิดค้นหา สิ่งที่ทำให้ประชาชนคนไทยเหล่านี้ ได้มีความสุข แม้แต่พระองค์นั้น จะมีทั้งเหนื่อยพระวรกายแค่ไหนแต่นึกถึง นะถ้าเป็นความสุขของประชาชนคนไทยเหล่านี้เนี่ยพระองค์ก็ทำทุกสิ่งทุกอย่าง เราก็เห็นแล้วก็ทราบอยู่ ประการต่อไปก็คือเรื่องของความไม่โกรธ ความไม่โกรธเนี่ยก็หมายถึงว่ามีใครจะดุด่าว่าร้ายยังไง นะเราก็ไม่โกรธเขา นะบางทีบางครั้งนี่ญาติโยมทั้งหลาย บางคนบางท่านนี่ชอบโกรธนะใครพูดอะไรไม่ได้ว่าอะไรไม่ได้ โกรธไว้ก่อน โมโหไว้ก่อน แต่ว่าถามว่าดีไหมไม่ดี ทำให้ผลเสียต่อสุขภาพแต่คนไหนโกรธมาก เกลียดมาก ก็จะเครียดมากแล้วก็จะทุกข์มากด้วยนะก็จะทำให้เราเนี่ย นะมีความทุกข์ นะเพราะนั้นเนี่ย พระเจ้าแผ่นดินเนี่ยพระองค์ก็ทำเป็นแบบอย่างปฏิบัติให้เป็นตัวอย่างแล้วว่าไม่โกรธนะไม่โกรธก็หมายความว่าใครจะทำยังไงใครเกียรติติงติฉินนินทาจะว่ายังไงเนี่ยก็ไม่โกรธเขา ก็หมายความว่าคนทุกคนนั้นที่ได้บอกได้ชี้แนวทางให้เรานั้นก็เหมือนกับเปรียบเสมือนเป็นครูบาอาจารย์ ที่แนะนำสิ่งที่ดีให้เรานั้น อันนี้เป็นยึดหลักที่พระองค์นั้นได้ ปฏิบัติมาเป็นแบบอย่างอยู่แล้ว ประการต่อไปก็คือความไม่เบียดเบียน ไม่เบียดเบียนนี่หมายถึงว่าไม่เบียดเบียนทั้งตนเองและเบียดเบียนคนอื่นให้เกิดความทุกข์ นะให้ความลำบากไม่ ก็นึกถึงว่า คนอื่นเขาก็ อยากจะ อยู่ แบบมีความสุขถ้าเราไปเบียดเบียนแล้วให้เกิดความทุกข์นะ นะเขาทุกข์เราก็ทุกข์เนี่ยเราก็ลำบากเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของความไม่เบียดเบียนนี่ นะในหลวงเนี่ยก็ถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดี เป็นแบบอย่างให้กับประชาชนคนไทยเราอยู่แล้ว ประการต่อไปก็คือความอดทน ความอดทนนี้หมายความว่า นะเราก็ ทนต่อทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าเราพูดถึงพระมหากษัตริย์สมัยก่อนเนี่ยโหทั้งต่อสู้ทั้งรักษาบ้านเมือง อ่าทั้งมีการสู้รบ อ่าเพื่อรักษาดินแดนของประเทศ บ้านเมืองของตัวเองนั่นให้อยู่ดี ต้องมีความอดทน แม้แต่ ถูก อะไรมากระทบกระทั่งเนี่ยก็ไม่มีความหวั่นไหว ในสิ่งเหล่านั้นเนี่ย ก็ถือว่าเรา ได้ มีความอดทน ต่อสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่มากระทบกระทั่งเรา เพื่ออะไร เพื่อว่า ให้ตัวของเราและ ของคนอื่นนั้น ตลอดจนถึงสร้างความมั่นคง ให้กับประเทศชาติบ้านเมืองก็ต้องมีความอดทนเราทุกคนก็ต้องมีความอดทนเหมือนกัน อดทนอดกลั้น ต่อสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้น ยิ่งบ้านเมืองเราสมัยนี้เนี่ยเกิด เศรษฐกิจบ้านเมืองอาจจะยังไม่ ไม่ถึงขนาดที่ดีนะแต่เราก็ต้องมีความอดทน เราต้องมีความคิดที่ เราจะอยู่ยังไงให้มันอยู่ได้นี่แหละเราก็มานึกถึงในหลวงพ่อหลวงของเรานี่แหละนะเราถึงจะอยู่ได้ และประการสุดท้ายก็คือความเที่ยงธรรม ความเที่ยงธรรมนี้หมายความว่ามีความหนักแน่น นะความถูกต้องไม่เอ็นไปเอียงมาไม่มีอคติต่อคนนั้นต่อคนนี้ ไม่เชื่อง่าย อ่าแล้วก็มีหลักการ มีหลักในการทำงาน ประการข้อนี้เนี่ยก็มีความสำคัญนะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายไม่ใช่เฉพาะพระมหากษัตริย์อย่างเดียวเท่านั้น หมายถึงพวกเราทั้งหลายด้วยว่าเราจะต้องมีความ หนักแน่น มีความเชื่อมั่น ตัวเองอย่าไปเชื่ออะไรที่ง่ายๆเกินไปนะถ้าเราเชื่อง่ายเกินไปเดี๋ยวเราก็โดนหลอก นะโดนมิจฉาชีพหลอกอีกนะดังนั้นเราก็ต้องมีความหนักแน่นโดยสรุปแล้วเนี่ย ธรรมะของพระมหากษัตริย์ทั้งสิบประการที่กล่าวมานี้เนี่ย เราคนไทยเราทุกคนเนี่ยสามารถประยุกต์ปรับใช้ได้ โดยเฉพาะข้อสุดท้ายที่อาตมาได้กล่าวมานี่ว่าเรื่องของความเชื่อเดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้เนี่ยมันมีสื่อมันมีอะไรเยอะแยะ นะที่อาจจะทำให้เราหลงเชื่อได้ง่าย นะเพราะนั้นเราต้องพิจารณาด้วย สติปัญญาของเรา ด้วยเหตุผล นะด้วย สิ่งที่เราควรจะยึด ว่าเราจะ เชื่อยังไงให้มันถูกต้อง เนี่ยเราเอานำแบบอย่างของ นะบูรพมหากษัตริย์เนี่ยที่ทรงเป็นแบบอย่างเราไม่เชื่อเชื่ออะไรง่ายๆเดี๋ยวก็โดนหลอกถูกหลอกโอโอนเงินโอนทองโอ้เยอะแยะมากมายตอนนี้สังคมไทยเรานี้ก็มีเยอะแยะมากมาย ดังนั้นเนี่ยธรรมะของ พระมหากษัตริย์ ทั้งสิบข้อที่เรียกว่าทศพิธราชธรรมเนี่ยหรือว่าจริยวัตรของพระมหากษัตริย์ที่ทรงประพฤติปฏิบัติมาตั้งแต่สมัยบูรพบูรพมหากษัตริย์ตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้ว เราเองนะนะก็สามารถนำหลักเหล่านี้มาประพฤติปฏิบัติใช้ได้ นะไม่จำเป็นต้องใช้แต่ ผู้นำหรือว่าพระมหากษัตริย์เท่านั้นเราพระสงฆ์นิกรชาวไทยประชาชนคนไทยทุกคนเนี่ย เราก็สามารถนำหลักเหล่านี้เนี่ย มาประพฤติปฏิบัติ เพื่อความสุขความเจริญของเราได้ ดังนั้นญาติโยมทั้งหลายเนี่ยเรานึกถึงพระมหากษัตริย์ของเราแล้วเนี่ย ทุกๆพระองค์นั้น ก็ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ ต่อพระสงฆ์นิกรชาวไทยทุกยุคทุกสมัย เราก็แสดงออกถึงความจงรักภักดี เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ของเรานั้นไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม และก็จะต้องประพฤติปฏิบัติตามหลักของ พระองค์ที่ได้ประพฤติปฏิบัติเป็นแบบอย่าง ให้กับพวกเราแล้ว ก็หวังว่าท่านทั้งหลายนะคงจะได้นำ สาระความรู้นะได้นำแบบอย่างที่พระมหากษัตริย์ ท่านประพฤติปฏิบัติมาแล้วโดยเฉพาะหลักธรรมเหล่านี้เนี่ย มาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของเราให้เกิดความผาสุก ให้เกิดความมั่นคงในชีวิตในครอบครัวของเรา ก็ขออนุโมทนากับญาติโยมทั้งหลาย ก็ขอให้ทุกท่าน มีความสุขกายสุขใจเจริญด้วยศีลเจริญด้วยธรรม มีสติปัญญาในการดำเนินชีวิต ชีวิตของเราก็จะพบแต่ความสุขความเจริญ ตลอดไปทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ